สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Tar The Light Talk ค่ะ กับคลิปดีๆในวันนี้นะคะ ในหัวข้อทำยังไงดีเมื่อแฟนของเรายังไม่ลืมแฟนเก่าหรือคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะคะ ต้องเท้าความก่อนเลยว่าก่อนอื่นค่ะ ให้ทุกคนเข้าใจเนาะไม่มีคนบนโลกใบนี้ทุกๆคนที่สามารถลืมแฟนเก่าของตัวเองได้หรอก จริงๆนะในความเป็นจริงเหมือนคุณก็อาจจะจำได้ใช่ไหมเขาชื่ออะไรเขาเป็นยังไงยังไง แต่สาระสำคัญนะคะมันไม่อยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงที่ว่า สิ่งที่คุณทำให้เขาในปัจจุบันนะคะ มันมากพอไหมที่จะเติมเต็มความรู้สึกภาวะขาดทางใจ ที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขได้โดยไม่ได้ขาด หรือมีช่องว่าง ให้เขารู้สึกต้องคิดถึงคนเก่า เพราะธรรมชาติมนุษย์แล้วอะค่ะ เราจะคิดถึงเนาะเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาต่อเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันที่ไม่มีความสุข หรือเรากำลังมีทุกข์อยู่เราถึงนึกถึงคนเก่า นี่คือ keyword สำคัญที่ตาอยากจะชี้ช่องให้ทุกคนรู้ ตราบใดก็ตามที่ถ้าคุณสามารถสร้างความทรงจำใหม่ดีๆอะค่ะ ให้กับเขาได้เนาะทำให้เขามีความสุขอยู่ในชีวิตแต่ละวันได้ ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาอะวันเวลาจะค่อยๆทำให้เขาอะลืมเรื่องราวของแฟนเก่าไปเองหมายถึงว่าไม่ได้ลืมว่าเขาชื่ออะไรหรือเป็นใครนะคะ แต่เรื่องราวตรงนั้นน่ะจะไม่ได้มีผลกับความรู้สึกนึกคิดของเขา และไม่ได้มีผลกับความสัมพันธ์ของคุณ มันจะกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำหนึ่งเล็กๆของเขาที่ยังนึกถึงมีถึงแฟนเก่าอ๋อผ่านมันเป็นอย่างนี้ เพราะอะไรที่ต้าอยากให้ทุกคนโฟกัส ปัจจุบันคุณมีกับแฟนปัจจุบัน เพราะว่าถ้าหากอดีตมันดีอะค่ะ ปัจจุบันตอนนี้เขาคงไม่เลิกคนเก่าแล้วมาคบกับคุณหรอก จริงๆนะ ให้เรามองแค่นี้ก็พอ คนเราส่วนมากค่ะจะมีความทุกข์หรือยึดติดอะไรบางอย่างกับเรื่องเก่าๆ และอดีตก็เป็นตัวเดียวเหมือนกันที่ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนหรือมั่นคงได้ อนาคตที่สดใสที่คุณวาดฝันอยากจะอยู่กับแฟนปัจจุบันเนี่ย มันจะมีได้ที่ดีเลยนะคะ ถ้าปัจจุบันเนี้ยคุณโฟกัสและเติมเต็มกันและกันดีพอ เพราะถ้าคุณวาดฝันว่าอนาคตอยากมีร่วมกันแต่ปัจจุบันคุณยังทำไม่ได้ คุณยังดึงเขาเรื่องราวหรือตัวคุณให้จมไปกับอดีต ที่เขาผ่านมาของเขาอะแล้วคุณไม่แบบเปลี่ยน mindset หรือทัศนคติออก คุณก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่มันดีกว่าเดิมได้ หรือถ้าบางคนบอกว่าแฟนมัวแต่พูดเรื่องของแฟนเก่าตลอดเลย เผลอมาเปรียบเทียบบ้างกับคุณในบางครั้งเวลาทะเลาะกัน หรือเขาเผลอ พูดขึ้นมาให้คุณฟังทั้งที่คุณไม่ได้ถามถึง หรือบางทีคุณเคยถามถึง แต่เขาพูดบ่อยเกินไป จะทำยังไง อย่างที่ต้าบอกค่ะ ให้คุณไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้น ให้มันรู้สึกกวนใจคุณมาก ให้คุณคิดเสียว่าแฟนเก่าเป็นเพียงแค่ความทรงจำหนึ่งของเขา เป็นเรื่องราวในอดีตที่เขาแค่ผ่านมาเท่านั้น มันเป็นเพียงอดีตค่ะ แต่ปัจจุบันคือตัวคุณและคุณจำเป็นที่จะต้องสร้างความทรงจำใหม่ความรู้สึกดีๆ ภาพจำใหม่ๆใส่แทน memory ที่แฟนที่เขาคิดกับแฟนเก่า เพราะอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีภาพจำหรือความทรงจำของคุณที่ดีมากพอค่ะ มันจะเป็นตัวหล่อเลี้ยงให้เขาอะมีแต่คุณและภาพเลือนลางในอดีตที่เขามีมันจะค่อยๆหายไป คุณต้องสร้างความทรงจำใหม่ มาแทนความทรงจำที่เขาเคยมีกับแฟนเก่าให้ได้ เป็นตัวเราที่ไม่ต้องไปเป็นตัวแฟนเก่า เป็นเราให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่เราเป็นได้ ดีที่สุดใส่ใจเขาเป็นคนรักที่ดีคนหนึ่ง อย่ารู้สึกน้อยใจเพราะการที่คุณโฟกัสกับแฟนเก่าของเขามากไปอะค่ะ มันก็สามารถทำให้เขารู้สึกได้เหมือนกันนะว่าตัวคุณเองจริงๆอะคุณไม่ได้ให้ค่ากับตัวเองเลย คุณยังมองว่าตัวเองอะด้อยค่าคนอื่น แล้วถ้าคุณอยากให้เขาอะค่ะเห็นค่าในตัวคุณหรือรักคุณมากๆอะคุณก็จำเป็นที่ต้องเป็นตรงนั้นอะให้เขาเห็นได้ก่อนเหมือนกัน เพราะเวลาที่เรารู้สึกน้อยใจว่าเราไม่มีดีพอเท่าแฟนเก่าแฟนเก่าเขาดูดีจริงๆ นั่นหมายความว่าคุณก็แบบตัดสินตัวเองไปแล้วว่าตัวคุณเองไม่ดีพอหรือตัวคุณเองด้อยค่า จริงๆตัวนี้ค่ะเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะ คนที่ตัดสินจริงๆและอยู่กับเราเลย ก็คือตัวแฟนคุณที่อยู่กับคุณปัจจุบัน ถ้าคุณไม่ดีพอเขาคงไม่เลือกคุณมาเป็นแฟนในวันนี้หรอกค่ะ อันนี้ค่ะคือ keyword สำคัญอยากให้สาวๆได้ยินหรือได้ฟังเนาะ มันเป็นอะไรที่จริงๆ แต่ต้าเข้าใจว่ามันอาจจะมีอารมณ์เล็กๆบ้างที่เราติดรู้สึกเวลาที่แบบเขาพูดถึงหรือเราได้ยิน แต่อยากให้ทุกคนมาโฟกัสจริงๆว่ามันก็เป็นแค่เศษเสี้ยวอะค่ะ ความนึกคิดมันเป็นภาพจำในอดีต แต่ความเป็นจริงคนที่อยู่ตรงหน้าคือคุณนะคือคนที่จับต้องได้อะเราเป็นคนที่สามารถจับต้องได้ เราจะไปให้ความสำคัญกับคนที่มันแค่อยู่ในภาพจำทำไม เขาเลือกคุณและคุณก็เลือกเขาในวันนี้นะคะ เราก็จะมีแต่สิ่งดีๆให้แก่กันอย่างนี้น่าจะดีกว่า ยังไงเติมนะคะสำหรับคนที่ถามมาว่าแล้วถ้ากรณี ในเพิ่งเริ่มคบกันแล้วเขามัวแต่พูดเรื่องแฟนเก่าแบบนี้ควรทำยังไงนะคะ จริงๆถ้าเป็นประเด็นเนี้ยต้าเลือกให้ตัดเนาะถ้าเหมือนกับว่ายังไม่ถึงขั้นสถานะแบบพัฒนาไปเป็นแฟนเพิ่งแรกคบก็ยังพูดแต่เรื่องเดิมๆของอดีตของคนเก่าๆหรือคนที่เขาเคยผ่านมาอยู่ซ้ำๆโดยที่เขาไม่โฟกัสคุณเลยกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือคนที่คุยอยู่ข้างหน้านั่นก็คือคุณแต่อยากให้ทุกให้คุณน่ะตัดเขาออกก่อนดีกว่าเพราะอะไรบางครั้งค่ะมันก็เริ่มวัดได้จากสิ่งเล็กๆแรกๆเนาะถ้าแค่นี้เบื้องต้นเขายังรู้สึกว่ามีแต่ภาพของแฟนเก่าเขาก็คงยังไม่พร้อมค่ะที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณเพราะเขายังตัดเรื่องราวเก่าๆเขาไม่ได้และเขาจะเห็นคุณเป็นเพียงแค่ตัวแทนหรือคนที่มาเติมเต็มความรู้สึกของเขาที่ขาดไปคนแก้เหงาบ้างหรือทดแทนเวลาให้คุณเข้ามาเพื่อที่จะลืมแฟนเก่าซึ่งเรายังไม่รู้ได้ว่าในอนาคตเขาสามารถทำมันได้ไหมหรือที่หลายคนมักจะคิดว่าอ่ะการที่จบกับใครสักคนหนึ่งมามีแฟนใหม่ไปเลยได้ลืมแฟนเก่าข้อนี้ไม่ได้เป็นตัวการันตีทุกอย่างนะคะเพราะมันมีสองกรณีเหมือนกันกรณีแรกบางคนมันสามารถทำได้จริงๆก็คือการเลิกกับคนเก่าปั๊บมีคนใหม่คนใหม่ดีกว่าเลยช่วยฮีลบาดแผลเขาแล้วเขาสามารถมีความรักครั้งใหม่ได้เลยโดยอัตโนมัติกับประเภทที่สองคือลองคนใหม่แล้วแต่ก็ยังไม่ work สุดท้ายรู้สึกว่าลึกแล้วเรายังต้องการคนเก่าอยู่มันก็สุดท้ายแล้วค่ะการเริ่มต้นที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรือมันไม่เป็นไปในทางที่มันควรจะเป็นสุดท้ายมันก็จะมีจุดจบไม่ต่างจากเดิมเหมือนกันและทั้งสองฝ่ายก็จะสร้างความเจ็บปวดใจให้กันในเรื่องเล็กๆตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกันค่ะแต่อยากให้ทุกคนตัดไปก่อนถ้าเพิ่งเริ่มเดทแล้วเขาเอาแต่พูดเรื่องแฟนเก่าตลอดเลยไม่โฟกัสไม่สนใจคุณเลยอย่างเงี้ยค่ะเทได้เทเลยจริงๆนะมันจะเสียเวลากับชีวิตคุณมาก เราสามารถวัด attitude หรือทัศนคติเขาได้ในการที่เราอยู่ต่อหน้าเขา เขาให้ความสนใจยังไง ถามคุณไหมว่าคุณชอบงานอดิเรกอะไรชอบกินอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่น่าจะให้จุดสำคัญมากกว่า แต่สิ่งดีๆให้แก่กันอย่างนี้น่าจะดีกว่า ยังไงต้องหวังว่าสิ่งที่ได้แนะนำนะคะ จะเป็นเกร็ดเนาะ เป็นเกร็ดความแนะนำดีๆ ให้ทุกคนนำไปปรับจูนปรับใช้กับในชีวิตเรื่องราวตัวเองนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะคะ หรือจะกดแชร์ด้วยก็ได้นะ